สวัสดีครับ อยู่กับเสือพาไปนะฮะคลิปที่1พาไปดูดอกปอเทืองบานเต็มทุ่งนะฮะคลิปที่2มาดูดอกคอสมอสบานนะฮะ แต่เป็นอะไรที่น่า สงสารน่าตลกมากเลย คือ ต้นสูงประมาณนี้นะครับ ผอมๆแห้งๆนะใบเล็กๆนะแต่ก็ยังอุตส่าห์อยากจะออกดอกคุณผู้ชม โอ้ยน่าสงสารจังเลยดูนะ ต้นแค่นี้นะครับ ออกดอกแล้ว โอ้ย เป็นยังไงเนาะชีวิตของคอสมอสเราปีนี้นะฮะ มันอาจจะเป็นเพราะพื้นที่เนาะนะดินนะที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นดินกรวดเนาะ มันก็ยากต่อการเจริญเติบโตของน้องนะต่อให้ นะเราจะใส่ปุ๋ยนะเราจะรดน้ำอย่างดีเนาะนะ ป๊าดนะ มิติใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกแล้วนะครับผมคอสมอสสูง1 คืบออกดอกนะเราเคยเห็น แต่ความสูงประมาณสัก1 ฟุตเป็นอย่างต่ำนะบางทีก็ถึงเข่าถึงเอวนะครับ โอ้ FC ดูนะ เต็มเลยนี่ เตรียมแล้วเนี่ย เริ่มแล้วเนี่ยทั้งดอกตูมทั้งดอกเริ่มบานนี่นะครับ สูง1 คืบนะฮะกลายเป็นคอสมอสแคระแล้วนะตอนนี้นะครับ <laughs> นะยังไงก็ให้กำลังใจคอสมอสของเรานะฮะ เมื่อวานนี้เราก็ได้เก็บข้าวเปลือกนะฮะใส่กระสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ได้ตัวเลขสวยนะฮะวันเกิดลุงนะ17 กระสอบนะครับ ส่วนการประกอบแคนคู่นะฮะที่พี่เสือเรียกเองเนาะนะครับ นะถ้าแคนจริงๆเลยเนี่ยมันจะมีนะไล่ระดับนะความสูงเนาะนะ1 2 3 4 5 6นะ หนึ่งด้านนะฮะแต่เนี่ยนะครับเป็นความสูงที่ นะ มีนะ1แล้วก็ประกบข้างก็เป็น2 2 3 3 4 4 5 5นะฮะ พี่เสือก็เลยเรียกว่าแคนคู่นะครับ เพื่อประดับที่ลานองค์ปู่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำกันไปนะ2 วันเต็มแล้วนะครับผมนะครับอาจจะไม่เต็มหรอกนะครับ วันละนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วแต่เวลาเนาะนะครับ ได้เท่าไหร่แล้วเนาะนะเมื่อคืนนี้ตอนนั่งกินหมูกระทะนะฮะ ป้าก็ถามว่าที่เราประกอบเสร็จแล้วได้กี่อันนะฮะเดี๋ยวพี่เสือนับเลยแล้วกัน FC นะว่ามันได้กี่อันแล้วเนาะนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18อันนี้ความสูงเท่ากันนะฮะ18บวก18เป็น36นะคุณผู้ชมนะ36นะ ส่วนที่ประกอบไปเมื่อคืนนะฮะยังไม่ได้เก็บอีกนะฮะ1 2อันนะครับ นะแล้วก็ ที่ยังไม่ได้ นะประกอบนะฮะแต่จัดเรียงเอาไว้นะฮะนี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15อันนะฮะ15นะบวก38นะฮะ ก็เป็น53นะฮะโอ้54อันนี้นะฮะ อันนี้54นะครับแล้วก็ที่ป้า นะซื้อมาเพิ่มนี่นะฮะ ใหม่ล่าสุดนะฮะจากวันที่ไปเยี่ยมลุงอีกเนาะนะครับ อีก2สาขาเนี่ยไปตะเวนหาซื้อมาเนาะนะครับ ก็ อันนี้น่าจะได้อีกประมาณสัก 10 หรือ 15 ชุดนะ FC เนาะนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วรวมตอนนี้นะคาดว่านะฮะการ นะ ทำแคนคู่เพื่อประดับลานองค์ปู่นี่นะครับ ก็น่าจะได้สัก นะ70แล้วนะฮะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยยังไม่ได้ นะ ยังไม่ได้ จัดนะเข้ากลุ่มนะฮะที่วางอยู่ตรงนี้กับตรงด้านหน้านะพระพุทธรูปตรงจุดนู้นด้วยนะครับ แล้วก็มีคำถามนะจาก FC หลายท่านนะ จะประดับตรงไหนนะฮะอ่ะเพื่อให้เห็นภาพนะ เดี๋ยวพี่เสือจะนะ พา FC ไปดูตรงจุดนั้นเลยนะครับ นะครับตอนนี้พี่เสือก็ จะไปลองนะฮะทดลองตั้งนะแต่มันจะตั้งไม่ได้เนาะนะเพราะว่ามันจะต้องมีการ นะใช้ไม้ไผ่นะฮะเสียบลงไปในดินนะฮะหรือไม่เป็นเหล็กเนาะนะฮะผมนะ เพื่อยึดกับแท่นคู่นี้ แบบนี้นะฮะ เราจะต้องนี่นะใช้ไม้ใช้เหล็กนะปักลงไปที่ดิน แล้วเราก็เสียบแทนคู่ลงไป แบบนี้นะฮะ ก็เรียง ไป ไปเรื่อยๆนะ ก็ ต้องใช้จำนวนมากเลยนะ ถ้าสมมติ ความกว้างของแคนคู่เนี่ยฐานความกว้างนะ1 ฟุตนะครับ ความกว้าง1 ฟุตนะเราก็ต้องมาวัด ฐานรอบลานหลวงปู่ข้างบนทั้งหมดนี่นะฮะ กว้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หาร1ฟุตออกมาก็จะได้จำนวนของ นะแคนคู่นี้นะถ้าสมมติฐานรอบองค์ปู่ยาวทั้งหมดนะสมมตินะฮะ100 เมตรนะฮะ100 เมตรหาร30นะ1ฟุตคือ30 เซนใช่ไหมฮะ นะก็จะต้องใช้ทั้งหมด30 อันนะถูกไหมครับ100 เมตรนะใช้30 อันนะแต่ความกว้างจริงๆมันน่าจะประมาณสัก สมมตินะ400 เมตรนะก็ต้องใช้120 อันนะฮะ ก็ ต้องใช้จำนวนมากนะฮะคุณผู้ชมท่านใดที่ นะอยากจะนะร่วมนะฮะประดับตกแต่ง นะฮะลานองค์ปู่นะฮะกับนะการทำแคนคู่อันนี้เป็นชื่อที่พี่เสือตั้งเองนะฮะ ยังไม่ใช่เป็นชื่อที่ป้า นะเรียก <laughs> นะ ก็สามารถนะแจ้งผ่าน YouTube ทุกช่องมาได้เลยนะครับ นะก็ ท่อนหนึ่งเนี่ยนะมัน105 บาทเนาะของ SCG นะจะแข็งแรงหน่อยนะ105 บาทเนาะ หนึ่งท่อนนะฮะ105 บาทนะหนึ่งชิ้นนะฮะไม่ใช่เรียกหนึ่งท่อนนะต้องเรียกว่าหนึ่งชิ้นเนี่ย105 บาทนะหนึ่งชิ้นก็จะ ถ้าแคนคู่หนึ่งอันเนี่ยน่าจะใช้ประมาณสัก2 ชิ้นนะ FC เนาะ1 เมตรโอ้ไม่พอนะฮะ อันนี้มัน1 เมตรนะฮะ1 เมตรอันนี้ก็เกือบเมตรโอ้ประมาณ3 อันนะฮะ หนึ่งชุดใช้ ประมาณ3 ท่อนนะฮะ3 ชิ้นนะฮะก็ประมาณสัก300 บาท315 บาทนะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะมีส่วนร่วมเท่าไหร่ก็ได้เนาะนะฮะ เพื่อประดับตกแต่งลานหลวงปู่ให้สวยงามนะฮะคลิปนี้ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ แดดร้อนแต่เช้าเลย